One.
One.
Yeah.
ค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็มาทานเค้กที่บ้านคุณแม่นะคะ ก็ได้ของขวัญอีกแล้วสำหรับวันเกิดวันที่ สิบหก เมษายนนะคะ ประจำปี หกสี่ อันนี้เป็นถุงกระเป๋าที่คุณแม่ตัดเย็บให้นะคะ ยี่สิบเอ็ด ใบสำหรับสามีนะคะสำหรับแมทธิวนะคะ อันนี้ก็ถุงใส่อุปกรณ์ตกปลานะคะ จะใส่อะไรก็ใส่ได้นะคะ ได้ทุกอย่างนะคะ สวยค่ะสีก็เลือกเองนะคะ อันนี้ก็แมทธิวเขาก็ choose themselves นะคะ โอเค แล้วก็อีกที่ชอบใจมากๆเลยนะนะคะ ก็นี่ก็เป็นถุงกระเป๋าที่สำหรับหลับนอนนะคะ ก็อยู่ได้ถึง ลบสามองศานะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นถุงที่หลับนอนแคมปิ้งนะคะ คุณพ่อกับคุณแม่ก็ทำเซอร์ไพรส์เอามากเลยนะคะ ซื้อถุงให้พี่ หนึ่งแล้วก็สองนะคะ ให้แฟนด้วย พี่กัญญาก็ happy มากนะคะสำหรับของขวัญวันเกิดจากคุณพ่อและคุณแม่
And the right color.
Thank you ค่ะ and nice color. I love the color. Not easy to dirty. Thank you ค่ะ
So.
นี่เค้กวันเกิดพี่คัญญานะคะท่านผู้ชม
Jy ook koffie, maar so.
นี่คุณแม่คุณพ่อก็ทำไว้ให้เรียบร้อย พี่ก็มากินเค้กนะคะ คุณแม่ทำเองกับมือนะคะ พี่ต้องมาทานเค้กให้คุณแม่กับ coffee ด้วย
Yeah.
นี่ big one.
Here's your cake.
Thank you, mom. So beautiful. Thank you so much. โอ้ยสวยมากค่ะท่านผู้ชม น่าทานนะคะ คุณแม่ทำอร่อยนะ เพราะแม่ทำขายด้วย
Jy ook koffie.